นี่ครับเวลาใส่คิวเล็กนะครับเนี่ย ครับ อันนี้เป็น ไม้วัดนะครับวัดช่องเสียงแหลมนี่นะครับเพราะว่าเป็นมาตรฐานเดียวกันเบิดพี่น้อง เขาต้องใส่ไม้วัดนะครับ ครับเป็นขั้นตอน
ออกไปเล่น
เล่นทำไมเราไปเล่นที่ไหนเรามีเพื่อนหรือเปล่านะ
มี
ไปออกไปก็อย่าไปนานจะได้เวลาก็กลับมา นี่ครับพี่น้อง เป็นประมาณนี้ครับในไม้กันช่อง นะครับเพราะว่า มันจะได้ ไม้กันช่องกลางตัวนี้นะครับมันจะมีประโยชน์คือว่าเฮาสิมาอิงติดกับตัวกำบังลมมันจะแข็งแรงนะครับนี่ พี่น้องเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ไม้กันช่องไม้อันนี้อุปกรณ์ต่างๆนะครับอันนี้ก็ คิวเล็กนะครับ นี่ก็ตู้ที่ประกอบไปแล้วนะครับนี่20 ใบ20 ใบก็2รุ่นพี่น้อง มีหนาออกกับหนาเขาครับเรียบร้อยนะครับผม